เดี๋ยวมารับชมอีกคลิปครับ คลิปนี้เราก็จะถอดละ ถอดขั้วแบตแล้วก็เอาแบตไปชาร์จอีกรอบหนึ่งครับ แต่ต้องถอดข้างบนนี้ก่อนนะ ตัวนี้ตัวล็อก เอาตัวนี้ก่อน แล้วเราจะไปสอบถามช่างว่าเราชาร์จไปอ่ะ แล้วเราเอาไปสตาร์ทเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ได้ถอดขั้วแบต เลยถามว่าช่างว่าแบตเรามีปัญหาไหมแบตมันเสื่อมไหมทำไมเก็บไฟไม่อยู่ หรือว่าไฟมันรั่วเข้า ไปใช้ในเครื่องหมด <laughs> เวลาเราต่อไว้ เขาน่าจะมีคำตอบให้เรานะ เดี๋ยวเราถอดออกก่อน เพราะว่าตอนเอามาใส่มันก็เต็มอะทีนี้เราทดลองครับ ทดลองดูว่าใส่ไว้อย่างเงี้ย มันจะกินไฟไหมผลสุดท้ายก็ไม่ติดครับ ตอนเราลองครั้งแรกอะคลิปที่ผ่านมาเราถอดไว้นะ แล้วมาใส่ก็สตาร์ทติดอะอันนี้มันน่าจะไฟน่าจะรั่วเพราะว่ารถมันใช้หลายสิบปีแล้วรุ่นSuper XM ครับ 140 LC ใครที่จอดไว้นานๆ ก็แนะนำให้ถอดขั้วแบตบางคนเขาก็บอกว่าให้ถอดขั้วบวกออกนะ บางคนก็บอกว่าให้ถอดขั้วลบออก แต่เราก็ยังไม่ทดลองครับ ก็ตัวไหนที่มันถอดแล้วมันปลอดภัย ก็บอกว่าน่าจะเป็นขั้วลบ มันจะปลอดภัยขั้วบวกไว้อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ครบวงจรมันก็ไฟก็อยู่เหมือนเดิมครับ มันไม่สามารถดึงไปใช้จ่ายในส่วนที่มันรั่วไฟมันรั่วอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะถอดเสร็จเราก็จะเอาไปชาร์จ แล้วก็ไปถามช่างดูว่ามันเสื่อมไหมแบตตัวนี้ทำไมมันเก็บไฟไม่อยู่สาเหตุ ก็คือเราต่อไว้อย่างนี้ทิ้งไว้เป็นเดือนครับเฮ้ยประมาณอาทิตย์นึงไม่ใช่เป็นเดือน อาทิตย์กว่าๆนี่แหละเรามาสตาร์ทก็ไม่ติด ก็ถอดเลยครับ นี่เราต้องเตรียมพร้อมไว้ครับเผื่อมันมีงาน ใครสนใจใครอยากขุดอะไรก็บอกได้ครับรถว่าง 24 ชั่วโมงเลยตอนเนี้ย <laughs> กินกลางมาได้ครับราคาเป็นกันเองช่วงหน้าฝนเนี่ยราคาพิเศษเลย ดีกว่าจอดครับ ไม่ได้ไปตัดราคาใครหรอก แต่ว่าเราอยากทำงานประมาณนี้ ทำไมมันแน่นเลยวะ นี่ตัวล็อก แบตเตอรี่ครับ เรียบร้อยดึงออกปุ๊บ เราก็จะถอด ขั้วบวกออกก่อนไปเลย กุญแจก็เบอร์13ครับเพราะว่ามันปกติใช้เบอร์12แหละ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ก็ถ่ายคนเดียวครับถือกล้องคนเดียวนี่แหละ ง่ายๆตอนยกแล้วมันหนัก นะครับ โอ้อันนี้เบอร์12เว้ยเราก็เตรียมไว้แล้วนะ12ครับ <laughs> น่าจะมีขั้วเดียวที่เป็น13ถอดไม่ยากครับ เพราะเป็นตะกั่ว เรียบร้อยปลอดภัยละ อันนี้ก็ ถอดออกเลยครับ ก็ บางคันที่มันระบบมันดีอ่ะ ไม่ต้องถอดก็ได้นะ จอดไว้ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่อันนี้น่าจะไฟรั่วอะไรสักอย่างมั้ง เราก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอวางก่อน เสร็จแล้วครับ ก็ถอดสักหลาดตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันหาย อันนี้ก็ป้องกัน มันขึ้นขี้เกลือได้ สักหลาดตัวนี้ ใครซื้อมาก็ตัดใส่ก็ได้ แบตก็ยังใหม่ๆอยู่ครับไปเดี๋ยวเราไปหาช่างกัน ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปจากนี้ประมาณ1 กิโลเมตรครับ เราก็ผ่านหน้าบ้านเราแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงรับจำนำครับ อยู่ไกลบ้านมากน่ากลัว <laughs> ยังไม่มีอะไรก็เอาไปจำนำกันได้ตรงนี้ก็จะเป็นไทยฟู้ดครับ ร้านแบตเตอรี่ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ นี่เลยครับ แหมมาถึงแล้วครับ บุรีรัมย์แบตเตอรี่ สาขาบ้านกรวดไม่มีวันหยุดราชการ เปิดเสาร์อาทิตย์เปิดหมดครับ เถ้าแก่ใจดี ชาร์จให้ฟรีไหมวันเนี้ย มาแล้วครับ นี่แหละเถ้าแก่ อันนี้ไหม ค่อยเอาไปบ่ได้ใช้งานดิ ค่อยเอาไปต่อขั้วไว้ที่นี่ไฟมันรั่วบ่ มันถึงเบิด
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ฮะ ถ้าเราบ่ได้ใช้งานเราต้องถอดไว้แม่นบ่
ถ้าไฟบ่รั่วมันก็บ่เบิดนี่ครับ
แม่นบ่ รถน่าจะไฟรั่วเนาะ
เอาใส่คันไหน
แมคโคร
แมคโคร
เออ
แมคโครเบิดอยู่บ่
แม่นบ่ ลองเช็คเบิ่งมันเสื่อมหรือมันจั่งใด อู้ ดูเขาถือ มันไม่หักบ่วะ เดี๋ยวให้เขาเช็คดูครับว่าแบตตัวนี้มันเสื่อมไหม เพราะว่าชาร์จไปประมาณครึ่งเดือน นี่แหละตัวเช็คของเขา อันนี้เบิดแล้วปะ
เบิดเลย
อ๋อ อันนี้ยังเหลือบ่
อันนี้เหลืออยู่
ยังใช้ได้
อันนี้ได้
อ๋อ แต่ตัวนี้เบิดบ่
ตัวนี้เบิด
อ๋อ เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ให้แหน่เด้อ
บ่มีไฟเลย
บ่มีไฟเลย
แม่น
ไปตอนอาทิตย์แรกเนาะ ถอดขั้วออก ทดลองเบิ่งนะ มันก็สตาร์ทติดปกติเด้ พออาทิตย์ที่สองปุ๊บมันก็ใส่อันนี้ไว้ ใส่ขั้วไว้ มันก็เลยเบิด อ่ะ ชาร์จไว้เด้อ เดี๋ยวตอนค่ำมาเอา
มาทำมาด้านมื้ออื่น
เออ มื้ออื่น อ่ะ พรุ่งนี้มาเอา โอเคครับ เปิด 24 ชั่วโมง เฮ้ย ไม่ใช่ เปิดปิด เอ้ย เสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับร้านนี้ อยู่โซนอำเภอบ้านกรวด ใครจะมาซื้อแบตเตอรี่ก็มาครับ มือสองมือใหม่มีหมดครับ นี่เบอร์โทรเลย โทรมาสอบถามได้ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ